เป็นตัวก็มีครับนี่ นี่เอาตึงกระดองเลย นี่ดูสเต็ปการซอยถ้าใคร
นี่ โอ้ครับเต็มเต็มนะครับเต็มเต็มคำ
นี่นะ อืม สุดยอด
ยอดครับ
มาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาปะกับช่องบ้านฮาเอง อันนี้เป็นคลิปแรกครับผมที่จะลง เป็นคลิปความยาวเพราะทุกครั้งนี่ตีลงของช่องบ้านฮาเองนี่เป็นส่วนมากจะเป็นคลิป short อย่างเดียวครับผม บ่เกินหนึ่งนาที YouTube Short พอดีว่าวันนี้เป็นงมปูมา ครับผมเป็นปูน้อยเนาะ แต่ ถ้าจะเหมาะห้องนี่เดี๋ยวเอาไปก้อย เดี๋ยวจะไปหาไอ้เบาก่อนไอ้เบาลุ้น เอาไปให้ไอ้เบาลุ้นก้อยเป็นกับแก้มแมลงนี่ เป็นยังไงเดี๋ยวไปพอกันไปลองไปพอครับ บ่มีอย่างละทุกวันนี้มีกับกับกุ้งกับแก้ม เดี๋ยวก้อยปูน้อยกันพอ ไปไปครับผม เออยู่บ้านก็หาป่าลุ้นเนี่ย มาละมาละมาละเชฟรุน เชฟรุนเชฟรุน เก็บน้ำมาพร้อมครับนี่ ใส่มาพร้อมละ ไอติมคุณพ่ออยู่ไหน
ต่ออยู่หลังบ้านเจ้า
ไปนี่เฮียไปนี่เฮีย ทำอะไรทำอะไร
กำลังสับนี่อยู่
โอ้
สับมะพร้าวของด้วง
อาหาร อาหารด้วง
เออ
อืมเลี้ยงด้วงเนาะ
ไม่รู้
เชฟรุนมา มีเมนูเด็ดวันนี้
ไม่รู้อย่างวะ
มานำเสนอ
กูก็นอน
ยะ
เก็บมะนาวมาพร้อมด้วย ไป
ไป
จัดไปจัดไป
จัดไป
ก้อยเนาะ
ได้ได้
กับแก้มหรือกับเขา
จับได้ถึงแก้มเลยเข้า
ได้ <laughs> ถึงแก้มเลยเข้าเนาะ
เออเข้าครับ
มามาจัดไปจัดไป
นี่ถึงไป
ไป
ไป แนวด้วยครับผม
มา เตรียมความพร้อมเนาะอุปกรณ์การก้อย
ชอบครับ
ก้อยปูน้อยเนาะ
นี่ครับปูครับ
เอาล่างก่อนเนาะ
ใส่นี่ครับล่างก่อนครับ
ตะกี้ผมก็ล่างแล้วน้ำแล้วนะ
เออล่างนั่น ใส่จะล้ำพ่องวันนี้
ก้อยดิบก็เข้านี่แบบเพิ่งอะฮะ
โอ้นักอะไรเฮ้ยนึกว่าน้อยเดียว จะเริ่มทำการแกะนะครับ
มันต้องจะก้อยนี่เขาต้องแกะก่อนเนาะ
แกะกันครับผม
แกะกระดองแกะไอ้
แกะต้องแกะอย่างนี้นะครับ
ต้องแกะกระดอง
แกะแยกกันนี้ครับ แกะอย่างนี้นะครับ มอมอหน่อย ถ้าเข้าแบบแกะ มันกินไม่ได้ครับมันใหญ่ลำไปครับมันเข้าปากไม่ได้
โอ้ที่เรากินได้หมดอะกับแกม
มันเกิดปาก
<laughs>
แน่
แล้วอันนี้เขาจะเอามันก่อนนี่ไอ้ตรง กระดองนี่
โอเค
ก้อยเท่ากันหมดเลยวะ
ก็อยู่กันหมดแล้วกัน
อือ
หมอ
อันผมถ้าจะใส่กินกาดทั้ง อันนี้มันนะฮะกระดองไถ่เบาแล้วครับนี่ <laughs> เกี่ยวยาก
ถ้าตัวใหญ่ก็แยกครับถ้าตัวน้อยครับผมแยกครับ
อืมถ้าถ้า ถ้าตัวใหญ่เขาก็แยกจี้เนาะ
ครับผม
ถ้าเป็นตัวน้อยเขาก็
ไม่แยกครับ
อืมเอาเป็นจี้ไปเลย
บางตัวก็เล่นมีอีฟเลยก็ได้ครับ
เออถ้าตัวน้อยแต่ก็แบบคือมันไตเหมือนกุ้งเต้นน่ะ
เออ
ไตมันอืม
แนวนั้นเลยแนวนั้นเลย
แบบบาดามานะ
ได้มาได้มา
บาดามานะกุ้งเต้นยังกินเนาะ
แม่นแม่น อันนี้ปูเต้นครับปูเต้น
อืมปูเต้นปูไตเนาะ
เต้นปูเต้น กินก้อยมันก้อยเอี้ยนนะก้อยแบบ สดๆเป็นแบบ แกะถ้าตัวน้อยๆ
อืมมันต้องเป็นปูตัวน้อยๆจะแต่ปะเนาะ
เออปูตัวน้อยๆแท้ ถ้าตัวใหญ่ๆก็ต้องแกะน้อยเพราะมันเข้าปากไม่ได้ ถ้าตัวน้อยๆครับผมแกะ อย่างเช่นตัวเนี้ยผมแกะละนี่นะ นี่นี่ใส่ปากได้เลย
อืม
ชอบเลย เป็นอาหารขี้เหล้าครับ
อืมกับแกม กับข้าวนี่ถ้าแบบ บะเปิงแล้วครับมีไข่เอามีไข่ก้อยดิบกินกับข้าวละ
เป็นอาหาร
ว่าแล้วเชฟลุ้นก็ จัดการเติมน้ำมันหัวเชื้อหน่อยแล้วเนี่ย
ได้กันได้กันได้กัน
จัดไปจัดไป
หัวเจี๊ยหัวเจี๊ย
ดับขาว
ดับขาวอะ ดับขาวกินเคียงเนาะ
ดับขาว นี่ จัดไปหนึ่งกรุด
แซ่บ
เตือนแรกนะครับนี่จะกินนะ จะร้องพอ เป็นตัวก็มีครับนี่ นี่เอาถึงกระดองเลย
ของลำมันอยู่ที่คนมากครับนี่ <laughs> ลำอยู่ที่คนมากเด้อ น่ากระไรนะ
ได้แล้วครับพร้อม พร้อมก้อยพร้อมย้ำเนาะ
พร้อมย้ำพร้อมย้ำ
โอเค
เดี๋ยวขอเตรียมเครื่องครับผม
จัดไปจัดไป ก้อยเมืองเมืองครับผม
เนาะ
ลองพอ
อันนี้มันเป็นส่วนประกอบส่วนประกอบ ส่วนประกอบของการย้ำนะครับ <laughs> ปลาไปอ่ะ
หอมแดงครับผมเนาะ
ทำได้ครับผม
หอมใหญ่ก็ได้หอมน้อยก็ได้เนาะ
ได้หมดครับผมมันหอม ใส่ให้มันหอมมาได้นี่เวลากินมันก็ล้ำอยู่ครับผม มันจะได้ หอมครับผม อืม อืม
ดับขาว
ดับขาวดับขาว
เครื่องเคียงดับขาว
อันมันจะขาวลงไปมันกินได้ นี่ มันหอมขาวครับผมขาว
ข้าวคั่วลำเซน
ใส่กันล่ะ อยากใส่ข้าวคั่วก็มีข้าวคั่วก็มี
เออ
ถ้าใส่ก็ได้อยู่ อันนี้ บ้านห้องห้องผักไผ่ครับผักไผ่
ภาษากลางเรียกว่า
ใส่หน่อย
ผักไผ่ ถ้าเป็นกำเมืองเขาว่าผักไผ่
ผักไผ่ครับผม
ไม่เนาะ
เออ ใส่ดับข้ามกันกินไม่ได้หอมหน่อย ซอยแล้วครับซอยซอย อืม เชฟกระทะรู้นะครับ
มีกระทะแล้วครับกระทะรู้หมดแล้ว
กระทะกำของแล้วครับ ผสมกันได้แล้วครับ อ่ะ ต่อไปเป็นตะไคร้กระบ้านเฮาห้องจักไคร้นะครับ
ภาษาเมืองห้อง
จักไคร้
อืม
ซอยให้น้อยครับ
เหมือนกันเนาะห้องเหมือนกันเนาะ
ภาษาไทยห้องตะไคร้ เมียงห้องจักไคร้ครับ พอๆกันหน่อยนึง
สูตรสูตรตั้งเหนือนี่แล้วแต่เนาะจะใส่ข้าวคั่วไม่ใส่ข้าวคั่วก็ได้เนาะ
ได้หมดอะ คะแนนว่ากับเล่าแล้วมันล้ำไปเออใจกัน
มันมันเอาเขากินว่าเนาะ
เขาคิดว่าเขาคิดว่า เอาเขาล้ำว่ะ
เอาล้ำว่าเนาะ นี่ดูสเต็ปการซอยถ้าใคร
นี่ skill ครับ skill บนห้อง skill นี่
ได้ละสองโบกแล้วมือพิ้วแล้วครับ เชฟอรุณ ได้สองโบกแล้วมือพิ้วแล้ว
นี่ ผ่านนิ้วหายละครับ อ่าโอเคครับผม
ซอยเครื่องดับคาวครับเครื่องเคียง
โอเคครับอันนี้พริกนะครับ
นี่เป็นพริกลาบอ่าซื้อสำเร็จทั่วไปเนาะตามร้านค้ามีเพิ่มเติม
ลาบ ซื้อเรียบร้อย เอาละเอา
ถ้าต่ำคนเดียวนี่ก็มันยุ่งยากนะครับเนาะ
ยุ่งยากครับยุ่งยากครับผมกว่าจะแล้วนี่อีกนานครับผม อ่ะ
จะลงไล่หน่อมเดียวเนาะ
ก็น่าจะลงแล้วครับเข้ามาครับครับ
พร้อมลงเนาะ ข้าวคั่ว
เดี๋ยวหาซอกข้าวคั่วก่อนครับ
อ่า ข้าวคั่วก็ได้แต่ นี่ผมบอกเชฟลุ้นว่าอยากใส่ข้าวคั่วเนาะ
ข้าวคั่วครับผม
อืมมาแล้วครับข้าวคั่ว
ว่าหาว่า
บ้านๆครับ ชิวๆ กับแกม ขี้เรา
หากินลำแรงครับ เลาะไปโดยเหมือนเซาะ กับแก้มครับยำแรง
บางวันก็ได้พ่องได้พ่องครับบางวันก็กับม่วง บะม่วงกับกับกะปิ <coughs> ขี้เราได้หมดครับแต่ว่านี่ ได้ของดีหน่อยหนึ่ง ช่วงหน้า ทำนานะครับเนาะปู
แม่น้ำนาก็มีปูครับผม
ปูน้อยหอย
อ่ะ
สูตรเมืองครับผม
เราจะใส่ไปเลยนะครับผม
เอา เอาพริกใส่ไปก่อนเนาะ พริกลาบ ซองเดียวพอ
น่าจะพอนะครับ ก็อย่างเดียวครับลอง
เดี๋ยวจะลองเอา จิ้มมาก่อนเนาะ
อืม แน่นอนครับ
โอ้ยยิงกุ
ได้ไปแล้วครับผม เชียงเชียงครับ
เหมือนกุ้งเต้น
จะได้หอม
บาดามานะครับเด้อ
อืม นี่ครับ
มีบักกียางครับผมเนาะ
นี่กี่อย่างครับผม
เครื่องปรุงมีบักกียางผงชูรสข้าวคั่วแล้วก็
ครับผม
เครื่องสมุนไพรดับคาว
ครับผม
ขาดได้ก็คือมะนาว
มะนาวครับมะนาว
อันกับห้องว่าก้อยเนาะ
มะนาวก้อย มะนาวต้องส้มๆหน่อยนะครับ ถึงจะลำ
มะนาว
ส้มเพชรครับส้มเพชร
ผมกับบหันมะนาวที่ในหวานก็นะ
นี่
นี่ มะนาว ปรุงตามใจชอบครับผมที่เรากินจะได้ก็ได้เนาะ
อืมธรรมดาครับ
สบายมากนี่ บีบมะนาวใส่ อืม ปรุงแล้วจิ้มครับจิ้มแล้วปรุง ไปเรื่อยๆมีสูตรตายตัว
มันมีแต่ด้วยครับผม เดี๋ยวผมสลดสักหน่อยหน่อย ใส่ห้องเหรอไอเหรอ ใส่เสร็จแล้ว
ผงชูรส นี่ขาดได้เหมือนกัน
อืม
ตัวชูโรงเลย
แน่นอนครับผม นี่แนวกุ้งเต้นครับ ก้อยปู สไตล์บ้านๆครับ สไตล์ภาคเหนือ
สุดท้ายคือ
เชฟกระทะรู้ครับ
สุดท้ายคือข้าวคั่วเนาะ
ข้าวคั่วนะครับ
ลงข้าวคั่วแล้วเดี๋ยวก็จิ้มกันกำปาดต่อพอตัวนี้เนาะ ใครจะกินนี่ตัวนี้นี่ตัวดิน ดาดาอยู่นี่ตัวใหญ่นี่ตัวนี้นี่
เซ็ตแหน่เนี่ยนั่นนะ
ใครจะกินนี่ตัวนี้นี่
เฮ้ยได้หยอกกันมาเนาะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเชฟรุ่นจะจัดให้พอครับผม
เรียบร้อยจัด ใส่ควันครับ
กินมันกินกุ้งเต้นนะครับ
รสชาติครับรสชาติ
เติมข้าวคั่วลงไป
เดี๋ยวจิ้มมาก่อนนะอาจจะมีจางๆนะเดี๋ยวเติมน้ำปลานะครับน้ำปลา
น้ำปลาครับผมจะเป็นเกลือก็ได้น้ำปลาก็ได้นอนแล้วแต่เนาะ
แล้วแต่แล้วแต่ ความชอบครับ อ่าโอเคสักเล็กน้อย
อืม กินได้ก็กินครับกินไม่ได้ก็ห้าขวาง
ได้ครับขี้เหล้ามันกินได้หมดนะครับ
ได้หมด
<laughs> เพิ่มความหอมด้วยข้าวคั่ว
อืม
รสชาติจัดจ้าน อ่ะ โอ้กลิ่นหอมนะครับตัวนี้
ไปได้ไหมครับลองชิมมาคุณอรุณ
เดี๋ยวเชฟกระทะรู้จะหยอกตัวใหญ่นะครับ
นี่ตัวตัวใหญ่
โอ้ครับเต็มเต็มนะครับเต็มเต็มคำ
นี่นะ อืม
อือหือ
อืม สุดยอด
ยอดครับ
มันต้องเนอนั่นแหละ
อืม
ของคู่กัน
ต้อง หนึ่งโบก
จัดไป นี่แหละครับยังคือ
อืม
มาครับเดี๋ยวผมจะลองพอ ลองสักโบกพอผมเคยกินกับเตือนครับบ้าให้ดีผมเคยกินตัวนี้ ตัวนี้แทบบ้าต้าเลยครับเดี๋ยวลอง กับแก้มชั้นชั้นเลิศกับแก้มชั้นดี
อืม เอาเน้น เน้นๆเอาเน้นๆเอาเน้น
เดี๋ยวผมจะนี่นี่ผมจะลองไอ้อันน้อยๆนี่ก่อน เนี่ยสองตินเลยครับเนี่ย
ๆอื
มา
ม
เดี๋ยวลองพอ มาบ้านหาเองครับผม มาลองพอ
เอาเลยครับผม อืมบ้านฮาเอง สุดยอด เน้นๆอือ
อืม สุดยอดสุดยอดครับผม สุดยอด
อืม
ถึง ไข่มาจิ้มนี่ถึงหัวล้ำอ่ะลองมันลองพอ เนี่ยครับช่องบ้านเราเองคลิปแรก ลองพอ จะได้กับฝาก กดซับจะไข่ เฮ้ยซับเอาซับจะไข่
เออซับตะไคร้ซับตะไคร้อืมตะไคร้อะ
ใช้กับติดตามพองนะครับทำไปเรื่อยๆจะได้มีกำลังใจทำเนี่ยที่เราบ้านๆครับผมทำไปเรื่อยๆบ้านหาเอง
สุดยอดเลยครับ
สไตล์ที่เรา
อืม
ครับผมโอเคครับจะได้แบบ เจ้าอี้นะครับเจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย